สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวเรานำท่านผู้ชมไปที่สนามลานกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ไปติดตามชมบรรยากาศกิจกรรมโครงการทำดีเพื่อพ่อครั้งที่หนึ่ง จัดกิจกรรมโดยชมรมดอนเมืองสมานฉันท์ โดยมีน้องๆเยาวชน academy นาคประดิษฐ์จูเนียร์ ลูกหลานชาวดอนเมืองของเราที่ฝึกเรียน basic พื้นฐานฟุตบอลอยู่ณลานกีฬาแห่งนี้ เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสถานที่แห่งนี้ มีตัวแทนผู้ดูแลสนามจากชมรมดอนเมืองสมานฉันท์คอยให้คำแนะนำกับเยาวชน และเราไปติดตามรับชมตัวแทนชมรมดอนเมืองสมานฉันท์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวว่ายังไงบ้างกับลานกีฬาแห่งนี้ ความเป็นมายังไงมีท่านใดมีหน่วยงานใดให้ความอนุเคราะห์และให้ความกรุณาต่อลูกหลานและประชาชน ชาวดอนเมือง ที่ได้มาร่วม ออกกำลังกาย ช่วงเวลาเย็นๆหรือช่วงเวลาว่างณลานกีฬาแห่งนี้ เราไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมกันครับ
ก็ผมในฐานะตัวแทนของ คณะกรรมการ ชมรมดอนเมืองสมานฉันท์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ทำให้เกิดลานกีฬาแห่งนี้ หน่วยงานแรกก็กองทัพอากาศนะครับ เจ้าของพื้นที่ที่ให้ความเมตตา อนุเคราะห์ให้เราได้ใช้สนามแห่งนี้ นะครับ หน่วยงานที่2ก็คือทางสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้กำกับสน.ดอนเมือง ท่านพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ ท่านพันตำรวจโทสุเทพปานศรีเส้งและผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ที่ช่วยดูแลสถานที่แห่งนี้ทำให้เกิดลานกีฬาต้านยาเสพติดแห่งนี้ขึ้นมา ผมใน นามของคณะกรรมการ ก็สานต่อปณิธานของพวกท่านช่วยกันดูแลสนามแห่งนี้ให้สวยงาม เรียบร้อยเป็นระเบียบเพื่อให้ประชาชนทั่วไปและเยาวชนเด็กๆทั้งหลายได้มีสถานที่ออกกำลังกาย นะครับสมเจตนารมณ์ลานกีฬาต้านยาเสพติดก็ฝากขอบคุณครับผม
ในนามตัวแทนชมรมดอนเมืองสมานฉันท์จะกล่าวอะไรฝากไปถึงผู้ที่มาออกกำลังกายณลานกีฬาแห่งนี้บ้างครับ
ครับ สถานที่แห่งนี้ เกิดขึ้นมามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนทุกคน เด็กเยาวชน และผู้สูงอายุได้มีสถานที่ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพที่ดี เราต้องสร้างเองนะครับ การป้องกันดีกว่าการรักษานะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกๆคนเรามีสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็ขอให้ได้ทุกคนได้มาใช้โอกาสออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อสุขภาพ และเสริมสร้าง สังคมการอยู่ร่วมกัน นะครับ ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
Academy นาคประดิษฐ์จูเนียร์ขอขอบพระคุณตระกูลอินแบน คุณสุทธินันท์อินแบนและคุณศิริพัฒน์อินแบนที่สนับสนุนอุปกรณ์ฝึกซ้อมฟุตบอลประเภทเสาสลาลม ให้น้องๆเยาวชนลูกหลานชาวทุ่งดอนเมือง ได้มีอุปกรณ์ฝึกซ้อม